ล่าสุดนะครับนะเจสซี่ลินการ์ดเดินทางไปซาอุดิอาระเบียนะมาหลังจากอันเฮตติฟัตนะนะเปิดโอกาสให้นักเตะชาวอังกฤษลงซ้อมร่วมกับสโมสรนะครับนะกองกลางวัย สามสิบ ปีเนี่ยไม่มีต้นสังกัดหลังจากหมดสัญญากับ Nottingham Forest นะในช่วงจบฤดูกาลล่าสุดเนี่ย แม้มีรายงานหลายสโมสรจะยื่นข้อเสนอให้แต่ลงท้ายลินการ์ดยังไม่มีทีมที่จะลงเล่นให้อย่างเป็นทางการนะโดยก่อนหน้านี้นะผมนาลินการ์ดได้ลงซ้อมที่สโมสรเวสต์แฮมนะซึ่งบรรดาสื่ออังกฤษระบุว่ามีแนวโน้มที่ขุนค้อนจะมอบสัญญาให้กับอดีตดาวเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนนี้นะสุดท้ายนะทว่าลงท้ายแล้วเรื่องดังกล่าวกลับเงียบหายไปนะครับนะ กระนั้นนะครับผมนะฟาบิซิโอนะโรมาโนเผยเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะตอนนี้ลินการ์ดได้เดินทางไปซ้อมซี่กับอันดิฟัตนะสโมสรในซาอุดิอาระเบียโดยระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือนด้วยกันนะนะ หลังจากที่ลินการ์ดเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์ทำให้ยังสามารถย้ายไปร่วมทีมไหนก็ได้นะแต่สถานการณ์ณตอนนี้นะยังขึ้นอยู่กับว่าการติดตามตัดสินใจของนักเตะรวมถึงอันดิติฟัตด้วยนะครับผมนะต้องติดตามกันต่อไปนะนะว่าจะได้เตะให้กับอันอิติฟัตหรือเปล่านะครับนะ